สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านจริงๆนะคะ ที่มีให้กันเข้ามาในการรับชมรับฟังคลิปที่ผ่านๆมาด้วยนะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ ในรอบนี้เนี่ยอาจารย์จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุล ประจำเดือนเมษายนนะคะ เป็นการต้อนรับสงกรานต์ไทยเลยเปิดศักราชใหม่ของไทยเรานะคะ มาดูกันว่าชาวราศีตุลเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะดาวประจำตัวของชาวราศีตุลเลยต้องบอกเป็นดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในภพปุตตะนะคะ ปุตตะส่งกระแสที่ดีมาถึงลัคนาในภพตานุของคุณด้วยนะคะทำให้ชาวราศีตุลในช่วงนี้เนี่ยเหมือนกำลังคิดที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะไปเสริมเติมแต่งความงาม ความหล่อเปลี่ยนบุคลิกภาพนะคะ หรือว่าไปหาความสุข เช่น อาจจะไปซื้อของไปช้อปปิ้งนะคะ หรือไปสังสรรค์ไปเจอเพื่อนนะบอกกับว่าในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยจะได้พบเจอเพื่อนใหม่ หน้าตาใหม่ๆ สังคมใหม่ ๆ เข้ามาด้วยนะคะ และมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยคุณอยากที่จะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า เกี่ยวกับความบันเทิง อาจจะอยากไปรื่นเริงอาจจะไปสังสรรค์อาจจะชวนเพื่อนไปเที่ยว หรือไปพักผ่อนหย่อนใจ นะคะ บางคนเนี่ยอยากจะไปเสี่ยงโชค อยากที่จะไปหาแสวงหาในเรื่องของการเสี่ยงโชค ไปหาที่ที่มันแบบดังๆเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชค ไปขอพร ไปขอหวยอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีเข้ามาด้วยแต่ดูแล้วเนี่ยชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าดาวของคุณเนี่ยเดินค่อนข้างดีนะคะ ก็ถือว่าทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของสังคมรอบข้างด้วยนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง ดาวการเงินของชาวราศีตุลต้องบอกเลยว่าเป็นดาวพระอังคารนะ ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่7เนี่ยยังทรงคุณได้ตำแหน่งที่ดีต่อดวงชะตาของท่านด้วยนะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุดทำให้การเงินของท่านเนี่ยนะคะ ยังคงหาเงินได้นะคะหลายทางแต่ต้องลงมือทำนะ ต้องลงมือทำแล้วจะได้นะคะ แล้วก็มีรายได้จากการเดินทาง การติดต่อพูดคุยเจรจาเข้ามาด้วยนะ หรือว่าจากสังคมใหม่ๆ มีช่องทางใหม่ๆ การเดินทางไปเจอเพื่อน หรือว่าการเดินทางไปนู่นนี่เนี่ยทำให้คุณพบเจอช่องทางธุรกิจเพิ่มขึ้นนะพอวันที่4เนี่ยดาวพระพุธนะคะ เป็นตัวแทนของภพวินาศนะคะ แล้วก็ภพสุภะด้วยนะโคจรเข้าไปอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาของท่านทำให้การเงินของท่านเนี่ยยังคงหมุนเงินได้ดีอยู่นะคะ บางคนได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือได้เงินค่าตำแหน่งงานนะส่วนรายจ่ายก็ยังคงมีบ้างนะคะ เช่นเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของรถบ้าน การต่อเติมบ้าน การซ่อมรถซ่อมแซมบ้าน หรือเกี่ยวกับคนในครอบครัวที่มีเข้ามาด้วยนะพอวันที่7 ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวตัวแทนของการเงินก็จะโคจรเข้าไปทับ ดาวของคุณก็คือดาวพระศุกร์พระอังคารกับพระศุกร์เนี่ยเป็นคู่มิตรกันนะคะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะคะก็ส่งผลดีในเรื่องของเงินอีกแล้วพอวันที่8ดาวพฤหัสบดีนะคะจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพอรินะคะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยทำให้บางคนเนี่ยคิดอยากลงทุนและอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรืออยากหารายได้เพิ่มเติมจากรายได้ประจำก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านด้วยนะคะหากจะทำอะไรในช่วงนี้อาจารย์ขอเตือนนิดนึงนะว่าให้ทำเล็กๆพอประมาณเอาที่ตัวเองไหวนะคะเอาที่ตัวเองสามารถทำได้การลงทุนเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ารายรับรายจ่ายเนี่ยเราต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการลงทุนเล็กๆอะไรพวกนี้อาจารย์แนะนำว่าทำได้ นะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจความงามก็ได้ตัวแทนก็ได้นะแต่ไม่ต้องสต็อกของเยอะนะคะเอาที่ตัวเองพอทำได้บางท่านเนี่ยโชคดีได้เงินจากเพศตรงข้ามได้เงินจากแฟนให้มาลงทุนหรือได้ของถูกใจนั่นเองนะและชาวราศีตุลก็มีเกณฑ์ได้โชคลาภด้วยนะจากการเสี่ยงหรือเพศตรงข้ามเนี่ยนำโชคนำลาภมาให้นะแต่ก็สู้ในเรื่องของการหาเงินด้วยความสามารถของตัวเองไม่ได้ในเดือนนี้อาจารย์มองว่าเรื่องโชคลาภก็เรื่องหนึ่งเรื่องการหาเงินก็เรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ชาวราศีตุลยังไงก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยยังคงส่งผลดีอยู่ในเดือนนี้นะส่วนท่านไหนที่จะทำเรื่องสัญญาเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะแต่ขอให้คุณเนี่ยดูข้อตกลงสัญญาให้ดีด้วยนะคะหลังจากวันที่ 14 ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่ดีสำหรับชาวราศีตุลนะคะเป็นดาวภพลาภะก็จะโคจรเข้าภพปัตตนิเล็งลัคนาท่านนะคะทำให้คุณเริ่มที่จะมีโอกาส มีเขาเรียกว่ามีความราบรื่นมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะทางด้านการตกลงสัญญาต่างๆก็จะประสบความสำเร็จและก็ราบรื่นด้วยนะส่วนอาชีพการค้าการขายหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่ารายได้ยังคงดีหมุนเงินคล่องตัวอยู่บางท่านจะได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆหรือได้ connection ใหม่ๆนะคะหรือว่าลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่นะคะเข้ามาให้คุณมียอดขายมีออเดอร์เพิ่มมากขึ้นมีรายได้เพิ่มเติมมีกำไรด้วยนะคะส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยในเดือนนี้อาจารย์มองว่าจะหมดไปกับเรื่องบริวารนะคะหรือเกี่ยวกับกิเลสตัณหาของคุณอยากได้นู่นอยากได้นี่บางคนไปช้อปปิ้งบางคนไปหาความสุขด้วยการไปเขาเรียกว่าไปสถานบันเทิงไปดื่มด่ำไปเจอเพื่อนนะคะไปนัดกินนู่นนัดกินนี่กันก็ถือว่าเป็นการเสียเงินไปกับเรื่องความสุขที่ตัวเองอยากได้อยากมีนั่นแหละนะคะบางท่านเนี่ยเจอของถูกใจเจอของลดราคาก็ซื้อไว้ก่อนตุนไว้ก่อน เรียกว่า เอาความถูกใจเอาความสบายใจเป็นหลักนะคะถือว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะซื้อความสุขให้กับตัวท่านเองด้วยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานในเรื่องของการงานในชาวราศีตุลนะคะดาวประจำตัวภพการงานก็คือภพกรรมมาเนี่ยเป็นดาวพระจันทร์นะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยการงานของคุณเนี่ยอาจจะไม่ลงตัวหน่อยอาจจะมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีตุลต้องเตรียมรับมือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานแต่บางท่านเนี่ยอาจได้เริ่มงานใหม่หรือได้ทำงานในหน้าที่ใหม่ๆหรือว่าทำงานในที่แปลกใหม่หรือเข้าไปลุยจัดการกับรูปแบบงานใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำบางทีบางคนเนี่ยมีการเซ็นสัญญางานใหม่โครงการใหม่นะคะแต่ทางนี้ต้องใช้ความรอบคอบในการพิจารณาถึงเรื่องของสัญญาด้วยนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ว่าอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิดสัญญาต่างๆอาจจะบอกไม่หมดหรือว่าคุณอ่านไม่รอบคอบนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีในเรื่องเอกสารสัญญาหรือว่าใครที่ทำงานทางด้านเอกสารนะคะคุณต้องมีความละเอียดรอบคอบมากเลยนะในเดือนนี้นะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์มองดูแล้วข้อเสนอต่างๆเนี่ยจะไม่มีปัญหาก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยพิจารณาอ่านทุกข้อกำหนด แล้วก็ค่อยเซ็น นะคะก็ถือว่าจะได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยอาจารย์เตือนนิดนึงนะว่าชาวราศีตุลเนี่ยพยายามอย่าสร้างคู่กรณีนะคะระมัดระวังเรื่องคำพูดที่พูดไม่คิดนะคะจะเกิดโจทย์เกิดคดีความเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะพอผ่านช่วงครึ่งเดือนแรกไปแล้วเนี่ยพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยชาวราศีตุลในเรื่องของการงานเนี่ยเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นสำหรับเจ้าของกิจการที่มีลูกจ้างนะคะลูกน้องนะคะก็ยังคงดำเนินกิจการไปได้ดีลูกน้องก็ให้การส่งเสริมคุณดีอยู่แต่อาจจะมีขัดใจบ้างนะในเรื่องของการปะทะคารมส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็มีผลดีในเรื่องของการค้าการขายก็คือหลังจากกลางเดือนไปแล้วแต่จะเจอลูกค้าที่แบบอารมณ์หงุดหงิดง่ายสักนิดนึงนะคะก็ขอให้คุณ take care ดูแลลูกค้าให้ดีและลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปอาจจะกลับมานะคะอุดหนุนท่านนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีตุลก็ต้องบริการลูกค้าให้ดี ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพของชาวราศีตุลนะคะในเดือนนี้ก็จะมีภูมิแพ้อากาศบ้างนะคะระบบสายตานะคะและบุตรหลานบริวารของท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยนะคะหรือว่าใครเลี้ยงสัตว์นะคะก็อาจจะมีภาวะไม่สบายบ่อยเป็นนู่นเป็นนี่จุกจุกจิกจิกเข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะคะแต่ดูแล้วก็ไม่ร้ายแรงอะไรนะแต่ตัวท่านเองเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องภัยทางอากาศ นั่นภูมิแพ้ นะคะไข้หวัดนะทีนี้มาดูความรักกันบ้างในเรื่องของความรักในคนโสดนะคะค่อนข้างเสน่ห์แรงเลยนะคะเพราะว่าดาวของคุณเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งที่ส่งเสริมบุคลิกภาพของคุณทำให้ใครก็อยากจะเข้ามารู้จักคุณใครก็เข้ามาสนใจคุณมากมายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักในเดือนนี้ค่อยๆเลือกนะค่อยๆเลือกดูดีๆเพราะว่ามันจะมีเข้ามาแบบถูกใจใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูให้ดีนะคะระมัดระวังเรื่องรักซ้อนนะคะหรือว่าคนรักเก่าเนี่ยจะกลับมาอีลุงตุงนางกันนะคะส่วนคนมีคู่ครองอยู่แล้วอาจารย์มองว่าความรักเนี่ยก็ไปในทางที่ดีเข้าอกเข้าใจกันเตรียมวางแผนในเรื่องของครอบครัวช่วยกันทำมาหากินนะคะบางคนเนี่ยคิดอยากมีลูกนะคะก็จะได้นะคะหรือมีการทำอะไรร่วมกันเป็นโปรเจกต์งานนะคะในครอบครัวก็ได้นะคะหรือมีการต่อเติมตกแต่งบ้านนะคะหรืออาจจะได้มีการซื้ออะไรใหม่ๆเข้าบ้านด้วยนะคะเป็นการซื้อความสุขให้กับคนในบ้านนะคะความรักอาจารย์ดูแล้วว่าพัฒนาไปในทางที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในช่วงเดือนนี้แฟนของคุณอาจจะโมโหร้ายโมโหง่ายนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีตุลก็ต้องประคับประคองดูแลความรักให้ดีระมัดระวังเรื่องการปะทะกันทางคารมระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะอะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ดูแล้วชาวราศีตุลเนี่ยความรักทั้งโสดและไม่โสดเนี่ยก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะก็ขออยู่กันเป็นครอบครัวแบบนี้ที่น่ารักแบบนี้ต่อไปอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีตุลนะคะประจำเดือนเมษายนนี้ขอให้คุณมีความสุขมีความก้าวหน้านะคะคุณจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆด้วยนะมีเสน่ห์แรงแล้วก็มีโชคด้วยนะในเดือนนี้อย่างแน่นอนขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ